โอเคครับเรามาเล่นเซตนี้กันนะครับ เอ่อ อ่า booster เป็นพลังงานลดช้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวถอดอันนี้ก่อน กด fast start ไปครับ นะครับ สมบัติที่ผมใส่ก็คือ อ่า พุทราอะไรวะ พุทราอะไรสักอย่างนะครับ อ่า พับพุทรานะครับ แล้วก็ เอ่อ กระป๋องวิตามินนะครับ กระป๋องวิตามินจะช่วยดึงหลุมนะฟื้นนะครับ เอ่อ ชิ้นละสามรอบนะครับ ชิ้นละสามรอบ แล้วก็ จะมีพลังแม่เหล็กด้วยนะครับ ส่วน อะไรวะ ส่วนสมบัติอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือ จะเพิ่มเยลลี่เนี่ย เห็นไหมเยลลี่ที่ฟันแล้วมันมีออกมาเนี่ยสีน้ำตาลหรือเยลลี่พุทราเนี่ยนะครับ เพิ่มชิ้นละเก้าร้อยเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็จะ ฟื้นอีก น่าจะกี่หน่วยวะห้าสิบหน่วยนะครับห้าสิบหน่วย อืม ซึ่งคะแนนจะดีมากนะครับในเซตนี้นะ ถ้าเล่นดีๆนะ แล้วก็ผัดหลังผมจะใส่เป็นคุกกี้เค้กโรลแล้วกันนะครับ ถ้าเอาคุกกี้เค้กโรลไปผัดหน้ามันก็คะแนนดีเหมือนกันนะครับ แต่มันคนละระดับกันไง เพราะว่า คุกกี้ตัวเก่ากับคุกกี้ตัวใหม่นะครับ จงเข้าใจนะจุดๆนี้ ตัวใหม่มันก็ต้องมีอะไรอัปเดตมาดีกว่าแล้วใช่ป่ะ เออ bonus time ไหมครับ อยู่ที่แปดล้านสี่แสนครับ โอเค คะแนนใช้ได้ครับ สูสีกับ อ่า โอ้ยละนอ โดดรัวๆไปครับ อื้อหือ เงียบนาน <laughs> เงียบนาน โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยนะจ๊ะ โอเค อ่า แล้วก็ ผมนั้นก็จะ ยังไงดี ถ้าคน subscribe เยอะเลยสัก ห้าร้อย ซับแบบนี้ครับ ถึงจะแบบอัพคลิป รัวๆหรือตลอดนะครับ อืม เพื่อนๆก็จะได้ดูผมเล่นไง เฮ้ย ไงล่ะ ไงล่ะ ดีปะล่ะ หรือจะมีการแจก intro หรืออะไรสักอย่างครับ แต่ผมไม่ขอใส่ intro แล้วกัน ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจ จะขอแจกเป็น intro สาม เออ สอง สองดีแล้วกันครับ ไม่ขอเป็นสามดี เพราะว่าสามดีมันจะต้องไปร้านคอมไง นะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมมันไม่สามารถใช้ อ่า โปรแกรมนั้นได้หรือเปล่า มั้ง โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าห้าร้อยหรือพอหนึ่งพันซับแล้วนะ ยิ่งซับเยอะผมก็ยิ่ง ยังไงดีดีใจนะครับ แล้วก็ อัพคลิปรัวๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเค จะไม่มีการหลอกลวงและพูดคำหยาบนะครับในช่องนี้ ถ้าใครพูดคำหยาบผมก็จะสแปมเลยนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ช่าง นะครับ จะเอ้ยโอ้โหเหวครับ อีบ้า เหวไปเลย โอ้โห เหวไปครับ ซึ่งคอมโบนั้นครับ จะบวกคะแนนอ่าตรงนี้เพิ่ม จะบวกอ่าคะแนน เอ้ยไม่ใช่บวกคะแนน จะเพิ่มจำนวนธนูครับที่ออกมากับ น่าจะ บวกคะแนนการทำลายนะ หรือเปล่า หรือเท่าเดิมวะ ไม่รู้นะ ที่รู้เล่นไปก่อน นี่ อื้อหือ คะแนนดีใช้ป่ะนะครับ เมื่อขี่สัตว์ เอ่อ หรือเมื่อขี่ม้าอะไรสักอย่างนะครับ จะมีค่าพื้นฐานสูงด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราขี่บ่อยๆนี่มันก็จะไปถึงด่านสุดท้ายได้เลยครับ ซึ่งด่านสุดท้ายมี อ่า อะไรวะ สีขวางเยอะครับ คะแนนสูงมาก จะถึงด่านสุดท้ายไหมเราเหวไปครั้งหนึ่งแล้ว กระตุกเบยอะ <laughs> นะ กระตุกเบย อะไรแม่ บินบินบิน อีอืม โอ้โหมอสไทม์ยูนี่หมีครับ สุดยอด โอ้โห กระตุกเบยครับ กระตุกเบย กระตุกเบย กระตุก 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 ขออภัยนะครับ ภาพมันไม่เต็มนะ หรือเปล่า เธอ บินต่อ บินต่อ อือหือ เอาจะตกใจป่ะ น่าจะสักสามสิบล้านได้มั้ง เออ อูชน โอ้โห ชนครับ เสียดาย โอ้โห เสียดายครับ ชนครับ ทั้งชนทั้งหลุมแบบนี้มันจะ จะ โอ้โห ชนอีกแล้ว ไม่จริง โอ้โห จะต้องถึง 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 โอเคถึง ชนไปสองตุ้มครับ สามสิบล้านไปที่เรียบร้อยครับ ดีใจด้วยครับ น่าจะ ขี่สัตว์อีกสักครั้งไหม ไม่ว่ะ โอ้โห ไม่จริง เฮ้ย ขี่สัตว์อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ มีลุ้นครับ มีลุ้น ถ้าเราไม่ชนนะ โอเค โอ้โห ดีใจครับ แสดงความยินดีสิ เออ อย่าลืมแสดงความยินดี จบแล้วครับ เอายังไม่จบอีก โอ้โห สามสิบสามล้านครับ ดีจุงครับ โอ้โหจบแล้วครับแหมเอ้ายังไม่จบอีก โอ้โห จบแล้วครับอย่าเพิ่งจบอือหือ โอเคพลังน่าจะคะแนนสูงเหมือนกันนะ โอ้ชิบหายแล้วโอ้โหเหวครับเมื่อกี้หลงไง มันทำมาสิ่งขวางแล้วมันหลงโอเคไม่เป็นไรลองใช้ไปก่อน โอ้ตกใจป่ะ โอ้เล่นกากไปหน่อยมาเนี่ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆอุตส่าห์ทนดูนะเนี่ย โอ้โหบอกได้เลยว่าผัดสองนี่คะแนนพุ่งครับ โอ้โหชน โอ้โหใช้สมาธิอย่างสูงครับสี่สิบล้านไปเรียบร้อยครับ โอ้โหจบครับ มาดู หกสิบห้าล้านครับโอเค ใช้ได้ โอ้โหหกสิบห้าล้านในแปดนาทีโอ้โหเสียวมากๆครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้ช่องผมเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยนะจ๊ะโอเค